ก็คือวันเนี้ยพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเปย์สาวในแอป VIBIE นะครับทุกคน
อายุเท่าไหร่ครับผม อายุสิบเก้าค่ะอายุสิบเก้า
โอ้ คุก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 
จะพูดอย่างเงี้ยเหรอคะ
เอ้ยอย่างไรอย่างไรจุ๊บม้วยอ่ะอ้าอย่างเงี้ย
ผ่านผ่าน
พี่คิงค่ะ พี่คิง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมา
เอ้ย โอ้โห
พอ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 แล้วพอแล้ว
โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวพี ชาวคอนท่าชาวพีบีไอ้เฮียนาฬิกากูหลุดหลายครั้งแล้วชาวไพแบงค์ชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่าน โอ้โห ไปแล้วนะครับทุกคนก็คือนาฬิกากุชชี่ของผมสี่ห้าหมื่นเนี่ยก็น่าจะพังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเออก็วันนี้นะครับทุกคนผมเนี่ยก็จะมาทำคลิปเป็นพ่อบ้านสายเปย์นะครับทุกคนที่เมียเราเนี่ยไม่อยู่นะครับทุกคนก็คือวันเนี้ยพี่เนี่ยจะพาทุกๆคนเนี่ยไปเปย์สาวในแอป VIBIE นะครับทุกคนแอป VIBIE เนี่ยมันคืออะไรใช่ไหมครับทุกคนก็คือเป็นแอปที่เราเนี่ยเอาไว้พูดคุยกับสาวๆนะครับหรือว่าหนุ่มๆนะครับทุกคนก็คือเอาไว้แบบพวกสายเปย์อะไรเงี้ยแบบพี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็และแอปนี้เนี่ยสามารถดู live stream ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเต็มๆเลยนะครับและที่สำคัญเนี่ยโหลดฟรีนะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับทุกคนก็คือเราเนี่ยสามารถ call คุยกับ วี เจ เนี่ยได้ด้วยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปเริ่มภารกิจเลยนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยผมเนี่ยไม่ได้มาแอลสาวคนเดียวนะครับผมมาไอ้มานี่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 มึงไม่ต้องกลัวดิวด่าหรอกคือคือเนี่ยผมชวนมันมาทำคลิปเนี่ยจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยแบบเปย์สาวอะไรเงี้ยกลัวดิวด่าทำไมมึงมึงกลัวอะไร
ไม่ได้กลัวแล้วไง
ทำไม
ก็โตแล้วไง
มึงสี่เขาแล้วไง
อืมก็ทิ้งไปแล้วเนี่ย เอ้ยเอ้ยเอาเอาหยอกเล่นหยอกเล่นเฉย
ปืนปะเอาปืนไหม
ไม่เอาพี่
ก็นี่นะครับทุกคนก็คือหน้าตาของแอป VIBIE นะครับทุกคนนี่โหคือเข้ามาปุ๊บเนี่ยสาวๆสวยๆเนี่ยเยอะมากๆนะครับทุกคนเดี๋ยวผมหาคนที่แบบเต็งๆก่อนแรกนะเต็งๆใน แอปนี้ก่อนนะครับจริงๆมันมีเต็งเยอะมากนะครับเฮ้ยคนนี้คนนี้คนนี้สวยๆพลอยฟ้าอุ้ยสวยจริงด้วยนะครับ
ค่ะพลอยฟ้าพี่คิงโซเยอร์สวัสดีครับ
เฮ้ย
<laughs> เย็ดเย็ดพี่คิงโซเยอร์
ดูดิ มาถึงเขาหวัดดีผมเลยนะครับวิคิงโซเยอร์
พี่คิงโซเยอร์จริงหรือเปล่า พี่คิงโซเยอร์จริงหรือเปล่า
จริงครับน้องพลอยฟ้า
ถ้าเกิดไม่ใช่
คือตอนนี้ผมมี coin อยู่สามหมื่น coin นะครับเติมมาแบบหนักมากนะครับมาเพื่อเปย์โชว์
ตัวปลอม สวัสดีครับสวัสดีครับ ตัวปลอมตัวปลอมพี่เต้ยสวัสดีครับ
ทุกๆคนเลยนะครับทุกคนผมอยากรู้นะครับว่าถ้าผมตี
พอมาดูตายแล้วตายแล้ว
coin ของผมเนี่ยเห็นไหมสามหมื่น coin นะครับ
พี่จูสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีพี่คิงโซเยอร์
จ้าโอ้ย ดูดิมาถึงเขาหิว
จริง พี่คิงคะ
เขาคงหิวเขาคงรู้แบบว่าไอ้ไอ้โง่นี่ไปไหนเนี่ยมันเปย์ให้ทุกช่องจริงๆนะ
พี่คิงคะ ได้ยินหนูไหมคะ
ธนาคารเคลื่อนที่แหละ
ได้ยินหนูไหมคะ
ไม่ใช่ครับผมไม่ใช่ธนาคารเคลื่อนที่ครับ
ได้ยินไหมอ่ะ
ได้ยินครับ
เอ้ยเอ้ยเขาเนี่ย
โหเขาเรียกผมไม่หยุดเลยนะครับพี่คิงพี่คิงอ่ะเดี๋ยวผมส่งอันนี้ให้เขาก่อนแล้วกันนี่
หล่นแล้วหนึ่งหล่นนะหล่นนะพี่คิง
ฉันจะพาเธอไปลอย
มันขอขอกินน้ำก่อนนะ ว้า
โอ๊
ยเอ้ย
ย
เดี๋ยวพี่คิง
เจ้าน้ำตกอ่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพิมพ์เล่นคุยเล่นกับเขาก่อนนะครับเอางี้กูขอมุกจีบสาวมึงอันหนึ่ง
กินข้าวยังคะ
กูจะพิมพ์ไปเลย
ดีค่ะสวัสดีค่ะ
เธอชอบเออเธอชอบเยอะหรือชอบน้อยอ่ะ
เธอชอบเยอะ
คุยได้จริงๆแล้วอ่ะมันกดถึงตรงเนี้ยตรงเนี้ยมันได้
หรือชอบน้อยอ่ะ
เออแล้วก็ส่งไป
คอได้นะ คอคุยกันได้นะคะ
ส่งไปเลยถ้าเขา
เธอสาวอะไรคะ
อ่ะ
บอกชอบเยอะก็โอนแม่งให้เยอะๆอ่ะ
นี่คือคำคมมึงเหรอนี่มันเสียตังค์กูไอ้
เอ้า เสีย งง
เอาเหรอ
โง่
คือชอบเยอะหรือชอบน้อยอ่ะจริงๆก็ชอบหมดนะคะ
นี่
เย้ชอบบท
ชอบพี่ได้ไหม
บอกที่ชอบหัวโล้นไหมครับ
พ่อมึงอะ
โอ้เขินนะแบบโอ้เขินนะทุกคนสามารถทักมาเล่นได้นะคะ
อายุเท่าไหร่ครับ อายุเท่าไหร่
กดดีได้นะคะพี่คิง
จ้าอย่ามาค้างแถวห้องพี่ไหมล่ะ
ไม่ตอบกันเดี๋ยว
โอ้โห
อายุเท่าไหร่ครับผมอายุสิบเก้าค่ะอายุสิบเก้า
คุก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 
ไม่คุกสำหรับผมไม่คุกนะ
มึงก็คุกเดี๋ยวกูจะเอามึงเข้าคุกเหมือนกันเนี่ยโอ้ยอายุสิบเก้าด้วยผมชอบ
อ้าว
ค่ะอายุสิบเก้า
เลยอ่ะเป็นเด็กๆอย่างเงี้ย
ปีหน้าก็บรรลุนิติภาวะแล้วค่ะ
อ๋อเขาบรรลุแล้วจริงๆอ่ะมัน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 ไม่โดนนะครับก็คือต้องสิบแปดนะยังไม่คุกนะเนี่ย
ปีหน้าหนูก็บรรลุนิติภาวะ สิบเก้าจริงเหรอครับ
ส่งเยอะดิพี่
เก้าจริงค่ะทำไมเหรอคะหน้าต้อง
ผม จีบหน่อยแล้วกันผมส่งจีบหน่อยไปให้
โอ้ร้อยเดียวเองอุ้ยเพิ่มได้นี่
โอ้
วันนี้วัน
หว่า
ยเยอะไปเยอะไปเยอะไป
นี้หนูกับคิงเราเป็น
ก็เป็นรู้มาจากไหนเนี่ยว่าผมเป็นคนน่ารักอ่ะ
สิบเก้าเหรอครับสิบเก้าครับพี่เอสเอสสวัสดีค่ะสวัสดี
นี่
ขอจีบหน่อย
ครับ เอ้ยขอบคุณค่ะ
โอ้ยอยาก
ครับ
ฮะ เสียงโคตรหวานนะ
ไปคิมินาโตะก็ติดตามมินเม
สวัสดีครับพี่คิงสวัสดีครับ
ดิ
คิงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
พี่เกียว
เฮ้ยผมรู้ละ
แบบ
อ่ะ
พี่
บอก
มึงมึงเล่นเล่นมุกไปอันหนึ่ง
วางสวัสดีครับ
ขอจุ๊บมั่วบอกขอจุ๊บมั่ว
พี่มิ้น
แล้วถ้าเขาตอบมาต้องยังไงมันเป็นยังไงมึงลองอธิบายให้กูฟังก่อนดิ
อันนี้คืออันนี้คือเริ่มหรือยังคะ
ก็จุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยได้ไหมครับถ้าเขาบอกว่าได้ก็จุ๊บมั่วหน่อย
เพราะหนูอ่ะตื่นเต้นแล้วก็ร้อนด้วย
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ
ตื่นเต้นไม่หรอกนะร้อนด้วย
จุ๊บมั่วเขียนไงอ่ะ
สวัสดีครับพี่คิง
เออนั่นแหละเออไม่ใช่อันนั้นมวย
อ่ะ
แก้มแดงนี่เขินไหมครับเปล่าค่ะจริงๆเรา
เออแค่นั้นแหละจุ๊บมั่วให้ฟังหน่อยครับ
ให้ฟังหน่อยครับ
แต่งหน้า อะไรอ่ะ
เนี่ย
เราแบบตื่นมาก็หน้าธรรมชาติอย่างเงี้ย
นั่นแหละ
เป็นใครอ่ะสวัสดีครับเข้ามาแล้วเหรอใช่เข้ามาแล้วค่ะ
ถ้าถ้าเขาทำถ้าเขาจุ๊บแสดงว่าเขามีใจ
เข้ามาตั้งพักหนึ่ง
อ่า
นั่นแหละ
แล้ว
ได้
จุ๊บอะไรนะคะจุ๊บมัวให้ฟังหน่อย หนูขออีกทีค่ะมัวคืออะไร จุ๊บมัว จุ๊บมัวอย่างเงี้ยเหรอคะมัว
ตกหลุมรักรอบที่ล้าน มองยังไงก็แพ้ทุกทางไม่รู้เป็นอะไร
เอออย่างนั้นเลยเห็นไหมจุ๊บมั่ว
ผ่านผ่าน
อ้าอย่างเงี้ย
อันนี้พวกโรคจิตหรือเปล่าเนี่ย
มัว
ใช่ไงกูโรคจิตและอย่างนะครับที่ผมอยากบอกนะครับมันจะมี feature feature หนึ่งนะครับไว้ตี
เหงื่อแตก ทักครับอารุโตะ ขอเปียก
monster นะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็เราสามารถไปร่วมกิจกรรมหรือไปเล่นได้นะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้เลยนี่นี่นี่เดี๋ยวผมเอา
ๆเปียกเหรอ สกปรก
monster ไปให้ก่อนแล้วกัน
เออทำให้เราดูเป็นคนไม่ดีนะ
เดี๋ยวผมเอาไปคนนี่
จุ๊บมัว
รักยูเลยผมให้เลย
จุ๊บเปียกๆอ่ะ ขอเออ
นี่เป็นไงครับสายเปย์
พี่พอค่ะ
มีช่องนี้ช่องเดียวนะครับ
สนใจไหมว้าว
A few moments later.
โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้เนี่ยผมก็ออกจากห้องน้องพลอยฟ้าไปแล้วนะครับทุกคนก็คือถ้าใครอยากไปดูน้องพลอยฟ้าเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับในแอป วี บี นะครับก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าพลอยฟ้านะครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะหาต่อนะครับนี่นี่เมื่อกี้ผมเข้านี่น้องคนนี้ไปนะครับเดี๋ยวผมจะเราลองสุ่มเข้าแล้วกันนะครับอันนี้เขาชื่ออะไรอ่ะ
อาบด้วยอาบด้วยเอ้ยพี่คิงสวัสดีนะค
โอ้โห
เขารู้จักกูหมดเลยเนาะคือเนี่ยแหละครับทุกคนคนดังแล้วก็คนที่แบบ
ะ อาบด้วยอาบด้วยมาพี่คิงทำอะไรอยู่
มีเงิน
ไม่ใช่เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนผู้หญิง
ว้า ว
ชอบเปย์
ซะส่วนใหญ่นะครับเขาก็จะรู้จักผมอย่างนี้แหละครับทุกคน
สวัสดีนะคะพี่เต่า
อ่าสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะพี่ชื่อแพรวาคะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
เฮ้ยเขาตอบแล้วชื่อแพรวา
พี่ชื่อแพรวาคะ
กูรู้กูได้ยิน
พี่อายุสิบหกคะ
สวัสดีโอ้โหไอ
เฮ้ยเฮ้ย
คนนี้
ไม่อาบแล้ว
ไม่โอเคเท่าไหร่นะครับทุกคนก็คืออายุสิบหกผมขออนุญาตไม่ยุ่งนะครับเดี๋ยวผมจะโดนแจ้งความแต่ไม่เป็นไร
เออสวัสดีรอบสองครับ
ให้ผมไงให้ผมไง
สวัสดีครับ
ไม่ ไม่มึง
อ๋อ
มึงไม่มาดูกับกูเฉยๆแต่ว่าผมจะสนับสนุนผมเป็นคนชอบสนับสนุนนักเรียน
นายนายชื่ออะไรนะนายชื่อบาสใช่ไหมนายชื่อบาสไหม นายชื่ออะไรนะ
ที่แบบเป็นผู้หญิงเท่านั้นนะครับนะ
พี่คิงสวัสดีค่ะ
ปกติก็เปย์ดิ
อ่ะเดี๋ยวผมจะส่งโอ้
อ๋อ
ย
เอามืดเลยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กดผิดถ้ากูส่งไปนี่จบเลยเนี่ย
เออ ทุกคนขอบคุณที่ติดตามใหม่
อ่ะเดี๋ยวผมเนี่ยขออนุญาตแปะของขวัญให้สักนิดสักหน่อยนะครับทุกคน
วีเจชื่อแพรวานะคะ อ๋อ
นี่อ่ะเอาไปผมให้เลย
โอ
ขอบคุณทุกคนที่ติด้ตามเราใหม่
ห้าพันด้วย
เรารักทุกคนมากๆเลยค่ะ
อืมรักเหมือนกัน
ว้าว
ไอ้เปียกโก้สไตล์มึงว่ะเลิกกับดิวเลย
เฮ้ยเมียว
ขอบคุณนะคะ
ผมรักเขา แต่รักสอง
โอ๊ย เฮ้ยเพลงเพื่อนกูขึ้นมาดิยิงปืนยิงปืนดังปิ้วปิ้วปิ้ว
ปิ้วปิ้วปิ้ว
พี่คิงขอบคุณนะ
โอ้โห
โอ๊ยอยากพิมพ์คำเนี้ย
โอ้โหเต้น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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มาถึงก็แล้ว
<laughs> ผมอยากพิมพ์คำนี้มากเลยนะครับทุกคนครางให้ฟังหน่อยแต่ไม่เอาดีฝ่า
ตกใจ ไปไปมาเหนือจากจากเออมาจากไหนมาจากไหน
เรียก ชื่อพี่คิง เรียกชื่อพี่แบบหวานหวาน
ค่ะ
สตาร์ทพี่อะ
หน่อยครับ
รอไปเลย
คือผมบอกนะว่าแอปเนี่ยคือ อ่าสาวๆเนี่ยค่อนข้างที่จะ
ลุกลุกลุก
entertain เก่งมากๆนะครับ
เอาลุกบ่ได้โอ้
และไม่เน้นเซ็กซี่ด้วยนะครับ
my god เรียกชื่อพี่แบบประมาณนะคะพี่คิงค่ะ พี่คิง
เฮ้ยเดี๋ยวกูมา
เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
วายสวัสดีค่ะ
อ่ะก่อนไปเขาเรียกชื่อผมแบบค่อนข้างที่จะ
ชื่อเปียกด้วยดิ
อ่าได้
ได้ไหม
ได้เรียกชื่อพี่เปียกหน่อยได้ไหมครับ พี่เปียก มึงกูไม่รู้นะพี่มันเป็นคนพูดเองนะพี่เปียกชอบมากเลยครับอ่า
เดี๋ยวจะได้
A few moments later.
เรียกชื่อพี่เปียกหน่อยได้ไหมคะพี่เปียกชอบมากเลยครับพี่เปียกพี่เปียกสวัสดีนะคะ
เรียกชื่อ ไอ้ยี่นี่ยิ้มไม่หุ่นยิ้มหุ่นไปเลยเฮ้ยเฮ้ย
พี่เปียกก็มาเลย
เย้ก็รู้จักหมดเลยพี่เปียกไอ้นี่เคยไปเปย์แน่เลยอ่ะเฮ้ยมันเคยไปเปย์ไหมเนี่ย
เคยบ้างไง
อ๋อ
โอ้โห
พี่เปียกทำอะไรอยู่คะ
ทำไม เนี่ยเขาเรียกชื่อผมอยู่แสดงว่าเขาชอบผม
อ่ะพี่เปียกพี่เปียกพี่เปียกทำอะไรอยู่ครับ คิดถึงหนูอยู่ไง กูจัดให้
พี่เปียกค่ะ
โอ้
พี่เปียกค่ะ
อื้อหือเขาเรียกชื่อผมไม่หยุดเลยอ่ะ
หนูอยู่ไง
เขาชอบผมหรือเปล่าวะเชี่ยอุ้ย
เอางี้รู้จัก จี ที เอ ป่ะ
ไม่เอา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 หน้าจริงกันนะ
ว้าย
เฮ้ยผมบอกว่าคนนี้น้องคนนี้น่ารักมากนะครับอย่าลืมเข้าไป
ใช่ มีเฟซไหมอือหือ
พอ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 นะครับผมว่าพอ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 เท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเปียกมันจะ เอ๊ะ
คุ้ม
เดี๋ยวไอ้นี่เดี๋ยวคอยดูนะเดี๋ยวจะไปเล่นเองนะนี่ไอ้นี่โหลดแอป VIBIE ไว้ยังครับสามารถดาวน์โหลดโหลดที่ที่ไหนลิงก์ใต้คลิปนี้นะอย่าลืมนะเออแอปนี้แอปดีนะครับทุกคนซึ่งผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นต้องให้เขามาจ้างผมนะครับวันนี้ผมก็จะนั่งเล่นแอปนี้ทั้งวันนะครับ
ได้ครับ
โอเคนะครับทุกคนเมื่อกี้ก็เราผ่านไปสองคนแล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาหาคนสุดท้ายกันนะครับทุกคนผมบอกเลยว่าผมไม่ผมอยากอยู่ห้องนั้นห้องคนที่สองนานนานนะโอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยหาคนนี่นี่นี่คนนี้เนี่ยเล็กสมายเล็กสมอลลี่นะ
เขา
อุ้ยทรงนี้เลยทรงนี้เลยกูชอบเลยอ่ะเห็นหน้าเขาอยากกลับไปกระทืบเมียเลย
สิงโตโอเคพี่คิงสวัสดีครับผม สวัสดีค่ะ
ไม่อันเนี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่ทรงมึง
สบายดี
แบบทรงโตๆ
ได้ได้
นะผมก็จะมาคือผมเข้าห้องไหนผมไปห้องนั้นอ่ะคือแต่ประเด็นคือเขารู้จักกูหมด
เห็นเข้ามาแล้วรอบนึง ขอเพลงถ้าฉันมีเขาโอเคเดี๋ยวเปิดให้
เนี่ย
สบายดี
จุดเนี้ยแหละ จะทำให้กูตายอย่าลืมตัดนะไอ้คำว่าพี่คิงเนี่ยเขาพูดรู้หมดทุกห้อง
เขาอ๋อคำเลย คำ
สวัสดีครับ
เล็กน่าตลกขนาดนั้นเลยเหรอ
สวัสดีครับ
อ๋อ วี เจ
ผมชื่อ
อ่านผิดแล้วหนึ่งเหรอ ถ้าฉันมีเขา
คิงนะครับคิง
สวัสดีค่ะพี่คิง
นะครับ ผมแนะนำตัวก่อน
สบายดีน้องซื้อเล็กและอายุสิบแปดปีเป็นคนลาวเป็นคนนครหลวงเวียงจันทน์
โอ้ โอ้ ผมชอบด้วยผมชอบแบบต่างชาติด้วยดิ
ผมชื่อคิงนะครับ
ไม่ก็ก็เขาเป็นคนลาวไงเขาเป็นคนต่างชาติ
น้องชื่อเล็กนะคะอายุสิบแปด
อ๋อ
เป็นคนลาวอ่ะ
โอ้ยอายุสิบแปด
ผมส่งเลยเหรอมาถึงส่งเลยเหรอ
ลาวหรือปักรักหรือเปล่า
เด็เด็จะเอ๋เขาก่อนไง วายวายเอากลับยังไง อ่าจะเอ๋ไปก่อนจะเอ๋
ดีหวัดดีนะไหนขอภาษาใต้
แหม จะเอ
ลาว
๋
พี่คิงทำอะไรอยู่คะพี่คิงกินข้าวยัง
เฮ้ยเขาถามเหมือนเขาแบบแบบเหมือนคุยกับกูเลยอ่ะ
มันงือได้ด้วยเหรอ
อืมน่าจะคุยแหละ
กินแล้วครับ
ถ้าแบบถ้างือจริงอะ
กินแล้วครับ เดี๋ยว
เขาจะพาไปกินหรือเปล่า
เดี๋ยวพี่
พี่บาลอสสวัสดีค่ะกินแล้วครับต้อง
ไปรับนะ
โอ้โห
มองอ่ะ
ตรงไปเปล่า
เลยเหรอ
เป็นไงคนเป็นคนตรงๆไงเป็นไงดูดิ
อ๋อ
พี่บีมงือได้ไหมพี่บีมไม่อยู่งั้นงือได้ เดี๋ยวพี่ไปรับนะมารับที่เราเลยเหรอ
ได้ครับ
ถ้าพี่จะมารับอ่ะถ้าถ้าพี่มาแบบมาช้าเดี๋ยวเล็กว่ายข้ามไปเลย
ผมส่งอันนี้ปุ๊บแล้วผมจะบอกเขาเต้นให้ดูนะครับ
ขอท่าที่พี่คิงมารับ ท่าอ๋อ พอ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 แล้วพอแล้ว ไม่ขอบคุณค่ะ
เอวเล็กได้
ไม่ขอบคุณนะ
ผมบอกเลยนะครับว่าเอาไปอีกหนึ่งผมอาจจะลำเอียงคนนี้หน่อยนะ
เอ้ย เอ้ยขอบคุณค่ะ
ทุกคน
มามาต่อต่อต่อเอ้ยขอบคุณครับ
เอาไปอีก
ขอบคุณนะคะพี่พี่คิง
โห เต็มระบบเลยอ่ะลอกสักเครื่องค้างเลยอ่ะ
นี่เดี๋ยวกูพิมพ์เลยล่อนเอว
อ่ะเอาใหม่ เอ้ยขอบคุณครับ
โอ้ย ผมบอกเลยนะว่าแอปเนี่ยดีมากๆนะครับก็เดี๋ยวผมเนี่ยขอพักไว้เท่านี้ก่อนนะเพราะว่าถ้าผมเล่นต่อเนี่ยผมอาจจะเสียเงินเข้าไปอีกนะครับทุกคนซึ่งมันล่อตาล่อใจให้ผมเนี่ยเติมเพิ่มไปอีกมากๆนะครับก็ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครเหงาๆเนี่ยต้องมีแอป VIBIE เนี่ยไว้ในโทรศัพท์นะครับทุกคนซึ่งแอป VIBIE เนี่ยเปิดตัวมามากกว่า สอง ปีแล้วนะครับและก็เนี่ยแอป VIBIE เนี่ยเป็นแหล่งรวบรวมเน็ตไอดอลและวัยรุ่นของประเทศไทยเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนเดี๋ยวก่อนไปเนี่ยผมเนี่ยจะมีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆมาเล่นกับสาวๆในแอป VIBIE นะครับก็คือผมเนี่ยจะเข้าไปทายคำถามให้ใครก็ได้เดี๋ยวผมสุ่มเลยเนี่ยเดี๋ยวผมเอาคนไหนดีอะนี่เดี๋ยวผมเอาคนนี้ดีกว่าเนี่ยอะเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะ
เออตีว่าแบบคนสวยรวยมากทุกคนถ้าเราเป็นคนสวยรวยมากเราก็ไปได้
บอกเขานะครับว่ามาเล่นกิจกรรมไอ้กิจโอ้ยกิจ
คิงมาแล้วพี่คิงโซเยอสวัสดีค่ะ
จะเอากิจวัตรประจำวันกับผมไหมล่ะ
สวัสดีค่ะวีเจชื่อกิฟนะคะอายุยี่สิบห้านะ
ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะทายคำถามเขานะครับถ้าเขาทายผิดเนี่ยผมขอผมจะขออะไรเขาอย่างหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับทุกคน
ใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามวีเจแล้วก็กดตีม่วงได้เลยนะเราจะตีหน้าวีเจไม่ได้รู้ยังว่าเราตีหน้าวีเจไม่ได้นะ
ชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับอ่ะ
ชื่อกิฟค่ะชื่อกิฟเนาะ
อ๋อชื่อกิฟ
ชื่อกิฟ
อ่า
ชื่อกิฟเดจะไม่ตีหน้าวีเจพี่คิงมือหัวทองมาเลยสิคะหัวหัวสีแสบตามากเลยค่ะ
ผมอยาก จะ
ทำไมพี่คิงหัวสีแสบตาเลยคะ
เขาจะบอกว่าพี่หัวโล้นอ่ะ
ไม่ทำไมอ่ะ
ไม่ได้พูดไอ้สัตว์เดี๋ยวกูต่อย
ขอแค่นี้ให้กันไม่ได้หรอพี่ปูพี่ปูจะแบบล่าสุดจากที่ไม่ได้วีเจมีไว้ให้รักแบบโอมจงรักอะเข้าใจปะ
ผมอยากจะ ทายคำถาม ผมอยาก ผมอยากเล่นเกมกับ กิฟอะครับคำถาม
เอ้ยพี่ปูขอบคุณนะ
ง่ายๆครับ
A few moments later.
นี่
หัวจะปวดหัวปวดไม่ได้ห้ามหัวปวดกับหนู
ผมพิมพ์ไปแล้วนะครับ และคำถามเนี่ยผมทายผมเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ผมอยากเล่นเกมกีฟอะครับ
อ่ะเดี๋ยวพิมพ์ผมพิมพ์ไว้รอเลย
ผมอยากเล่นเกมกีฟอะครับทายคำถามง่ายๆครับถ้าตอบผิดต้องโดนทำโทษแต่ถ้าตอบถูกผมให้รางวัล
อะ
มือไม่พอด้วยยืมมือหน่อยปะ
เดี๋ยวผมจะเริ่มทายทายเลยครับถ้า
ขอยืมมือหน่อยได้ปะ
ลูกเป็ด โดนลูก
ชอบเลยชอบเลยอยากโดนฉีดยาเลยปะเริ่มเลยคุณอ้อไม่ได้อ้อล้ออ้อล้อแปลว่าอะไร
ไก่ แกล้ง อ่ะจะไป
อย่าเพิ่งถามยากนะคะพี่เจน <laughs> เอาจริงตอนเนี้ยแม่กิบอะ
ฟ้อง แม่ ว่ายังไง
ไปขอค่าเรียนครูมองคืนแล้วนะ
อ่ะผมถามไปแล้วนะครับ
หลังจากที่ถ้าลูกเป็ดโดนลูกไก่แกล้งจะไปฟ้องแม่ว่ายังไงถ้าลูกเป็ดโดนลูกไก่แกล้งจะไปฟ้องแม่ว่ายังไงถ้าเป็นหนูนะแม่ไก่มันแกล้งหนู ทำไมอะแล้วทำไมต้องโดนลูกไก่แกล้งอะ ลูกเป็ดโดนลูกไก่แกล้งเราจะฟ้องแม่ว่ายังไงคะ user ตอบค่ะ
ไม่มีใครรู้หรอกเพราะว่าเปียกก็ยังไม่รู้หรอก
ทำไม เราจะโดนลูกไก่แกล้งแล้วหนูจะไป
เฮ้ยมีคนตอบได้
อ๋อชิบหายแล้ว อ๋อเป็ดพูดไม่ได้หนึ่งกลับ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 
อ่าเขาตอบถูกนะครับ
ก็ต้องลองคิดดิถ้าเราเป็นแม่ไก่อ่ะเอ้ยถ้าเราเป็นแม่เป็ดอ่ะเราจะฟังภาษาลูกเรา
ก็เอาจริงอ่ะเขาตอบถูกนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมจะส่งของขวัญให้เขานะครับแต่ว่าผมขอทำโทษเขาก่อนนะครับตอนแรก
เราก็รู้แหละอ๋อลูกเราบอกว่าอ๋อเป็ด
ผิดครับ
ไก่แกล้งลูกเราอย่างงี้
ต้องโดน ทำโทษด้วยการ
วีเจเป็นไรก่อนตอนเนี้ยวีเจเป็นไรด้วยนะ
เต้นเพลง อะไรก็ได้ครับ
จินตนาการนะจินตนาการสำคัญกว่าการเรียนรู้ตอบผิดโดนทำโทษด้วยการเต้นเพลงอะไรก็ได้ครับเอาหนูเอาปากโอ้โห
อ่ะนี่ผมพิมพ์ไปแล้วจะรอดูเขาเต้นนะ
พี่คิงไม่อ่อนโยนเลยอ่ะพี่คิงไม่อ่อนโยนเลยจะมาถึงทำโทษวีเจเลย
อืมกูอยาก
ทำไมพี่คิงไม่คิดเหมือนหนูหรอ
แม่งเนี่ย
เฮ้ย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 อันนี้ผมเอง
หนูจะเต้นเอาปากกามาวง
เข้าใจครับ
ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัย
อ่าอันนี้เขาแบบว่าเต้นแบบแนวน่ารักน่ารักมูมิงมูมิงนะครับทุกคนเฮ้ยผมว่าเขาน่ารักมากเลยนะ อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยวผมส่งให้เขาเลยแล้วกันนะ อ่า เอาไปอีก
โอ้โห เดี๋ยวพันเดียวแล้วพี่
เอาไปอีก
โอ้โห
โอ้ยน่ารักอยู่แล้วหล่อด้วยรวยด้วยขับแลม
น่ารักอ่ะ
ขอบคุณ
โบมีไอแปด
เฮ้ยน่ารักมาก
มือสองคนเลย เติมอีกไหมพี่เติมอีกไหม
รักอยู่ ปังโอเคชีวิตนี้เพื่อวีเจติด YouTube แล้วนะตอนนี้รู้ยังเราจะเป็นคนดังแล้วนะพี่คิงขอบคุณนะขอบคุณเชฟครับลูกค้าสั่งทอดสะพาน
ครับ ก็ทุกคนก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดกันด้วยนะครับก็ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้เลยนะครับหรือว่า search ไปใน App Store หรือ Play Store นะครับก็คือ VIBIE เจอแน่นอนนะครับทุกคนโอเคก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับแล้วก็ไม่ต้องไปให้เมียพี่ดูนะครับทุกคนโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ